กปอ ก ป ก เอ ก ก เอ ป ก ก ก ป ก ป ป อ อ อุ อา
ใบงาน
ปก
วิชา
ปก
สังคม
กก
ศึกษา
ก
ตอนที่
ก โอ
1
โอ
คำชี้แจง
M อ ก
ให้
ก
นักเรียน
กก
เทียบ
ก
ศั
ก
กราช
กก
ตามที่
ก
กำหนด
ก โอ
ให้
อา
ถูกต้อง
โกก
และ
ก
ตอบ
ก
คำถาม
คำอา
หลัก
ก
การเทียบ
ก เอ็ม
พ.ศ.
ปก
เป็น
เป
ค.
อ
ศ.
ก
พ.ศ.
ปก
วิธี
ป เอ
การเทียบ
ก ก
ตรงกับ
ก ก
ค.ศ.
อ ก
พ.ศ.
ปก ปก ปป
2310
ก ก ก
วิธี
ป เอ
การเทียบ
ก ก
ลบ
อ อ
543
ก ก
ตรงกับ
ก ก
ค.ศ.
ปก ป ก
1767
ก ก
พ.ศ.
ปก ปป ก ก ป ก เอ
ลบ
อ อ อ อุ ก ก
ตรงกับ
ก ก
ค.ศ.
ปก ป ป ป ก ก ป
พ.ศ.
ปก ก ป ก ป ก เอ ก ฮ อ ก ก
ตรงกับ
ก ก
ค.ศ.
ก ก เอ ป ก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  ป ปก ก ป อา อ เอ อ อา อ ก ก
ตรงกับ
ป ก อ ก ป ก ก อ ก ป ปก ปป อาโอ กกปา ห อาโอ กกจา
ตรงกับ
กก โอก ปากกกกอา
หลัก
ก
การเทียบ
กก
คศ
กก
เป็น
ปี
พศ
ปก โก เอป กก ปกเอ
บวก
ว อาโอ กกอา กก ปก ปป กก กกก กวเอกา